เฮ้ยเดี๋ยว แพะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะนายคนอยู่ภูเขาตรงนู้นด้วย อ้าวเมินอีกเมินกูเหรอ เมินกูเหรอ โอเฮโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft อี พี สี่ ซึ่ง จาก part ที่แล้วเราทำเหมืองไปแล้ว โอ้ย ก็ part นี้น่าจะมาทำฟาร์มสัตว์ใช่ฟาร์มสัตว์ แล้วก็พวกฟาร์มข้าวอะไรพวกนั้นด้วยแล้วก็น่าจะทำอ่าอะไรนะเครื่องปั้ม exp ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือแบบขาด exp มากดูดิ exp เหลือศูนย์ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้เหมือง ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เป็นไงบ้าง ก็ โล่งโล่งมาก และผมมีข่าวร้าย ซึ่งเพชรที่เราหามา เหลือหนึ่งก้อน ทำไมเหลือหนึ่งก้อนน่ะเหรอ คือแบบผมขุดดีๆใช่ไหมมันแบบ อ่าอะไรนะโทรศัพท์มันเด้งใช่เด้งปุ๊บเข้าเกมมาปุ๊บมันแบบมันบั๊กอยู่ในหินแล้วก็ตายของหายหมดเลย สุดยอด epic สุดยอดไปเลย ก็ก็ sad เออโคตร sad มันไม่ใช่ความผิดผมมันเป็นความผิดเกมอะเด้งปุ๊บแม่งไปอยู่ในหินว้าว ทำฟาร์มข้าวก่อนแล้วกัน พวก potato แครอท อ่าสร้างตรงนี้แหละ น่าจะเหมาะมั้งเหมาะแหละ เอ๊เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวสร้างตรงนี้ดิ สร้างตรงนี้ ถ้าสร้างตรงนี้จะต้องเคลียร์พื้นที่ เอ็ม ตรงนี้เป็นฟาร์มสัตว์แล้วกัน ตรงนี้เป็นฟาร์มข้าวโอเค เคลียร์พื้นที่ฮะ ผมเคลียร์เสร็จเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีว้ายที่ขุดพัง oh no ต้องกลับบ้านเลยเนี่ยโอ้โห น่าจะเอาไม้มาด้วย โอเคตอนนี้ก็เคลียร์ไปได้แล้วนิดนึง ก็น่าจะเริ่มทำฟาร์มเลยดีกว่า ปึ๊บ มันจะมืดแล้ว โอ้ my god ต้องอย่างนั้นเนี่ย อ่ะเช้าแล้วตรงไหนนะตรงนี้ โอเค หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยเดี๋ยว แพะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะนายคนอยู่ภูเขาตรงนู้นด้วย อ้าวเมินอีกเมินกูเหรอ เมินกูเหรออี อ่า แล้วก็เว้นมาสามบล็อกใช่ไหม หรือห้าบล็อกเลย สามก็พอแล้วเออสามก็พอแล้ว แล้วก็
อ่าจุบจุบอันนี้ทำไปแบบตลอดแนวเลย แบบนี้ เอาสักเท่าไหร่เลย อืม น่าจะเยอะอยู่
อ่าโอ้ย โดดเป๊ะอ่า เออวางมันต้องมีน้ำด้วย อืมมัน มันได้ไหมวะ งั้นเดี๋ยวลองดู แปะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ <laughs> บ่ได้ มันบ่ได้อ่ะ อืม แปะไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยแม่งไกล บ่อน้ำชั่วคราวไว้แถวนี้กัน ชั่วคราวนี้ ชั่วคราวชั่วคราว เฮ้ยตักน้ำมาเลย ชั่วคราว แปะ แล้วก็แปะ อ่าเอาสัก เอ้ห้า อ่านี่ท็อต แปะ สาม โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนทำเสร็จเลยกัน อ่าเสร็จละโอ้โหกว่าจะเสร็จ โอ้อันนี้ยัง โอเคเสร็จแล้วมั้ง เหลือแค่ปลูกข้าวปลูก อะไรพวกนี้แค่นั้นหรือเปล่า น่าจะ ปับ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  อ่าหมดละสำหรับมันฝรั่งก็หมดละ เดี๋ยวต่อไปอันนี้สีฟาร์มนี้เป็นของโปเตโต้หมดเลย ส่วนอันนี้เป็นข้าวแล้วกัน ข้าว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  วางเลย เดี๋ยวนะ ข้าวก็จะปลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเย่โอ้เร็วๆคูณสองอะไรอย่างงี้หรือหนึ่งจุดห้าเท่าไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็ทุบมาตรงกลางใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ ปับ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  ขุด ให้หมด ยังไงไอ้โปเตโต้สีฟาร์มอยู่แล้ว ปลูก ปลูกแบบประหยัดก็ยังก็ดี ลืมแครอทไปได้ไงเนี่ย เบื่อ เอิ่ม ไม่นะ ลืมแครอท อ่า <laughs> เออ ชิบหายละ งั้น เออ โอเค อันนี้แล้วกัน เอาฟาร์มโปเตโต้แล้วกัน ทุบไป อันนี้อาณาเขตแครอทแล้วกัน ขี้เกียจทำไม เดี๋ยวไปทำในเบื้องหลังกัน อันนี้ปลูกให้มันเสร็จๆสับๆกัน อันนี้ก็กินได้วะ ตรง ไม่นะ มันจะมืดแล้ว อ่า นอนได้ละ นอน กว่าจะนอนได้ โอ้โห ทุบเตียงด้วย อ่ะ แล้วก็แครอทใช่ไหม ปลูกอย่างนี้ต่อ โปเตโต้อยู่เลย พับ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  ความนี้เป็นของแครอท แล้วก็ปลูก โปเตโต้ น้อยนิด อ้าว แครอทยังเหลือเยอะเลย อ่า เออ เดี๋ยวค่อยปลูก เฮ้ย ปลูกเลยดีกว่า ปลูกไม่ไงหมด ปลูกไม่ไงหมด อ่า เต็มละ ต่อไปแตงโม เอาตรงไหนก่อนดี แตงโมตรงนี้แล้วกัน ปับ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  หมดแล้ว อ้าว อันนี้ไง ครับไม่ไงหมด โอ้โห เอ๊ะ อันนี้ล่ะปลูกตรงไหน อันนี้ก็ปลูกตรงนี้ แปะไปเลย แปะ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  แปะครบแล้ว เย่ โอเค ต่อไปก็ล่าสัตว์ ไอ้ล่าสัตว์อะไร เลี้ยงสัตว์ เอาสัตว์มาอยู่ในคอกใช่ รั่ว อืม ไม่พอ แล้วให้มันอยู่ในหลุมดีวะ ไม่เอา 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 ให้อยู่ในคอกก็ดีละ ไอ้พอยัง เอ้ย ทำประตู เออ เดี๋ยว ครบอยู่ ใหญ่ประมาณไหนดี อืม อืม โอเค กำลังพอดีมั้ง เราออกมานิดนึง เออ ประมาณนี้ดีกว่า เปลืองงบประมาณ งบประมาณ ถึงในบ้านจะมีไม้อยู่ก็เถอะ แต่ขี้เกียจไปเอา เอาแค่นี้ไปก่อน อันนี้เป็นกรงไก่ มันยาวเท่าไหร่นะ อ่า หกใช่ไหม อย่างนี้ แปะ ไม่ไม่ ไม่ มานี่ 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 ต้องทำกรงให้มันก่อน กรงกรงกรง แกไปไหนแล้ว มานี่ เออ มานี่ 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 เร็ว มาตรงนี้ มาตรงนี้อ่ะ ลงมา อ่า เข้าไปเด็ก แล้วก็พรม มาแปะไว้ตรงนี้ อ่า พวก โอ้ พวกใกล้พัง ไม่นะ โอเค ต้องทำหลายๆทางนิดนึง แล้วก็ ไม่ ก็ถึงเวลาล่าสัตว์ ลุย เออ ดี นี่ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวเอาของก่อน วิ ไก่ ไก่เยอะแยะเลย อืม นี่ ไม่เอา เอามาเร็วๆเฮ้ย มึงฉลาดอยู่ดิวะ เข้ามานี่ เออ เอาไปกิน โอ้ย ไม่นานที่เหี้ย เอ๊ะ ทำเครื่องปั้ม exp ดีกว่า เครื่องปั้ม exp ต้องใช้กล่องจำนวนมาก เอาไปสักสิบกล่อง hopper ตรงนู้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็หนึ่ง สอง เราใช้กล่องอีก ใช้อีกนิดนึง อ่า แค่นี้แหละ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ทำเตาเผาด้วย มาสองอัน ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อะไรนะ ริเวอร์ ใช่ ริเวอร์ ทำคันโยกหันษา สองอัน แค่นี้อุปกรณ์ครบละ เครื่องปั้ม exp เอาไว้ตรงไหนดีเอ่ย หลังบ้านนี่แหละ ไว้ตรงนี้แหละ ตัดต้นไม้ก่อน อ่า โอเค เดี๋ยวนะ เกะกะจริงเลยว่ะ
คิดก็
โอเค เดี๋ยวเอาพวกมาก่อน แล้วก็กองแปะไว้ตรง เดี๋ยว ตรงอ่านี่ แล้วก็แบบ เอา hopper วางแบบนี้ ใส่เครื่องเผาแบบนี้ hopper แปะ แล้วก็แปะ แปะ แปะ แล้วก็ใส่กล่องด้วย แปะ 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 อ่ะเอาเอาไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อ่า โอเค แล้วก็ ขุดรูนิดนึง ขุดสามบล็อก ปึ๊บ โอ้ยแหลก วางแบบนี้ เอากล่องหมด วางแบบนี้ กล่อง การกล่องเพิ่ม ไม่ ขาดไม้หนึ่งงานท้วน สุดยอดไปเลย อ่า แล้วก็แปะแปะอย่างนี้ อ่า เสร็จแล้ว เฮ้ย ยังไม่เสร็จ เหลือริเวอร์หันษา เอาแปะไว้ข้างหลังแบบนี้ แปะ แปะ อ่า เสร็จละ เครื่องปั้มexp จืดดึง ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ซึ่งแบบทำโคตรนาน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมมากๆ ผมจะดีใจมากๆ กดได้ด้วย บาย